จังหวัดหนองคายออกกำลังกายและเดินพักผ่อนริมโขงมากกว่าสวนสาธารณะ ชาวหนองคายออกกำลังกายและพาครอบครัวเดินพักผ่อนริมฝั่งโขงกันเป็นจำนวนมาก แทนสวนสาธารณะที่ก่อนหน้านี้ถูกปิดยาว แม้ว่าขณะนี้สวนสาธารณะจะกลับมาเปิดในบางพื้นที่แล้ว แต่ก็ยังมีประชาชนเข้าไปออกกำลังกายและพักผ่อนน้อย บรรยากาศที่ลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ในช่วงเช้าและช่วงเย็น จะมีชาวหนองคายพากันออกกำลังกาย และพาครอบครัวออกมาเดินพักผ่อนกันเป็นจำนวนมาก แทนสวนสาธารณะที่ก่อนหน้านี้ถูกปิด แม้ว่าขณะนี้จะกลับมาเปิดในบางพื้นที่แล้ว โดยเฉพาะลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณหน้าวัดลำดวน ที่มีพญานาคจำลอง2ตนขนาดใหญ่ มีความสูงและยาวกว่า 10 เมตร ที่ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย จะมีชาวหนองคายพากันมาออกกำลังกายและพาครอบครัวออกมาเดินพักผ่อนมากกว่าจุดอื่นๆ เนื่องจากเป็นพื้นที่โล่งไม่แออัด และยังมีพญานาคจำลองให้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย ส่วนบรรยากาศที่สวนสาธารณะหนองถิ่น ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ที่อยู่ในความดูแลและรับผิดชอบของเทศบาลเมืองหนองคาย ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไปออกกำลังกายและพักผ่อนได้ตามปกติแล้ว แต่มีบางพื้นที่ที่เป็นเครื่องออกกำลังกายที่อยู่รวมกันยังคงปิดชั่วคราว ซึ่งได้มีประชาชนได้เริ่มกลับมาออกกำลังกายและพาครอบครัวมาพักผ่อนแล้ว แต่ยังคงมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับช่วงที่สถานการณ์ปกติทั่วไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน